ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ map Steal a Brainrot นะครับแล้วก็อยู่กับกิตตองแล้วก็น้องอาร์นะครับทุกคนนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะไปขโมย Brainrot ของคนอื่นกันกิตเราพร้อมไหมเพื่อน
พอ
ไอ้ยจะตีกูทำไม
<laughs>
ตอนนี้นะครับแบบว่าบ้านผมมันก็ไม่มีสักตัวทุกคนเห็นปะเราจะไปขโมยนะครับบ้านแบบรวยๆเลยดีไหมเราเริ่มจากของคนไหนดีคนไหนมันมีตัวแรๆบ้างอ่ะเดี๋ยวจะขอดูแป๊บ
เนี่ยเนี่ยฮันดีนุยใครตีกูเนี่ย
อันนี้บ้านเรานี่หว่า
ฮัน
เฮ้ยน้องอาร์มอย่าตีพี่ดิวะ
ดีดูนี่ เฮ้ยอย่าตีกันดิวะ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้บ้านนี้
นี่ นี่นี่กี่
เออ
เอ้ยสิบสิบวิ
โจร
รอเลย
เปิดสิบวิเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงตีมันหน่อยนะเดี๋ยวพวกมึงตีมันหน่อยเดี๋ยวกูขโมยเองพวกมึงตีมันนะพวกมึงตีมันนะตัวไหนแรสุดวะขอดูแป๊บเออตัวไหนแรสุดว่าน่าจะเอา
ชั่ว
โอ้ยมันล็อกต่อ
เอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนพร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะนี้เว้ยกูจะ unlock เดี๋ยวกูจะ unlock นะพร้อมนะทุกคนสามสองหนึ่ง
เฮ้ยเป็น
unlock unlock
โอ้ยใครตอบวะ
unlock ขโมยขโมยเร็วๆขโมย
ไปไปเข้าไป
ขโมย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 กลับไปบ้านตัวเองเร็ว
เฮ้ยมันออกมาเลยมันออก
เฮ้ยผมไม่ได้
เฮ้ยได้มาแล้วโอ้โหได้มาแล้วครับ อ๋อคือแบบนี้คือมันต้องเฝ้าบ้านตัวเองไปไม่งั้นโดนขโมยแน่นอนเพราะแบบมันล็อกแค่หกสิบวิเองเว้ย โอ้ตอนแรกคนเต็มเซิร์ฟอะตอนนี้คือคนหายหมดเลยโอ้มันถึงกับออกเฮ้ยใครวะอุ้ย
ขโมยขโมย
โอ้ยเอ้ย
มาเปียโนมาเปียโนเฮ้ย
มันต้องเดี๋ยวมันต้องรอยี่สิบวิว่ะมันต้องรอยี่สิบวิ
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยพี่ผมขโมยม้าโพนี่มาได้
ว่ะ
เฮ้ยนี่ไงได้แล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยผมขโมยตัวละแสนนะพี่
ออกมาแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยเอ้ยแต่มันออกเซิร์ฟอะมันมันจะได้แบบวะ
น่าจะได้มึงเราขโมยมาแล้วอ่ะ
ไม่รู้แต่กูได้ไอ้เนี่ยโอดินดินดินดุนนะไอ้โคตรแพงนะเว้ยโอดินดินดินดุนเนี่ยอุ้ยได้ว่ะ
เนี่ย
ผม
หนึ่งนาทีได้สิบห้าล้านนะโอดินดินดินดุนนะ โอ้ my god
อย่างนี้ต้องเฝ้าบ้านนะ
ใช่ใช่อย่างนี้ต้องเฝ้าบ้านนะ
อันนี้มีม้าโพนี่มีม้าโพนี่ของใครเนี่ย
เฮ้ยมากูไอ้ต้นมากูไอ้ต้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องอันนี้ปฏิญาณ
อ้าย
เราต้องปฏิญาณตนนะเว้ยว่าเราจะไม่ขโมยของกันและกันนะเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่าทุกคน
เข้าใจครับ
ใช่ครับ
ขอโทษวกิจไม่ทัน
เข้าใจ
เราต้อง
ดูชื่อบ้านเนาะเพื่อน
เราต้องเป็นโจรที่มีสัจจะนะเว้ย
นี่นี่ฉลามฉลาม
ไหนไหนน้องอามฉลามเราจะไปขโมยฉลามกันบ้านหลังไหนวะกำลังจะเปิดแล้วว่ะสิบวิทุกคนรอเลย
เจ้าของมันอยู่ไหนวะไอ้เจ้าของมันอยู่ในบ้านอ่ะ
เจ้าของอยู่ด้านใน
เจ้าของมันอยู่ว่ะ
เขาบอกว่าเราเข้าอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูเดินกูเดินยาวอ่ะกูเดินยาวอ่ะ
ไอ้ผู้หญิงด้วยแต่กูไม่สนอ่ะ
โอ้ย
เอ้ยแต่กูตีมันเอง
ฉลาม ฉลาม
ตีมันเองกูตีมันเอง
ขโมยเลย
ฉลามฉลาม
เฮ้ยกูตันมันอยู่กูตันมันอยู่กูตันมันอยู่อย่าให้มันตีนะ
วิ่งวิ่งวิ่งออกมาดิ
บ้านเปอร์ซี่ตองบ้านเปอร์ซี่ตอง
ไม่ได้ถ้ามันถ้ามันถ้ามันตีได้ถ้ามันตีได้มันจะนี้นะเว้ยอีกสี่สิบวิว่ะ น่ะ
อ้ายมันตี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขโมยใหม่ค่อยขโมยใหม่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เป็นไรเพื่อนขโมยไปได้
มันต้องมีต้องมีคนช่วยตันเอามันออกเลยป่ะเพื่อน
เอามันออกเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้กิจได้มาอยู่
โอ้ยกินได้
อ้าวนั่นน่ะมีคนถือ
กิจ
ฉลาม
ฉลาม
กิจกิจได้ฉลาม
ตาลาเล่
กิจได้ชาลาเล่ชา
ได้แล้ว
ทาราเล่ทาราล่า
ลา
ตาลาเล่โลตาลาลาเราได้แล้วปุ๊บเราก็ขายทิ้งอะเพื่อน
ใช่เพื่อนเราค่อยขายทิ้งนะ
ไม่บองผมศูนย์นะพี่มันหายไปไหน่วะ
นี ตาลาเล่ โอ้มันระดับโคตรเร็วเลยนะเว้ยตาลาเล่เอ้ย
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วอ้า
ไอ้
เรือเขาจะตีไอ้กิจให้อ่ะเขาตีไม่
ขโมย
ไป
ได้
อะไร
แล้วไปไปไป
ไอ้กิจ ไอ้ตองขโมยตอง
อะไร
เอาขโมยไปตองเอาขโมยไปเอาขโมยไปตอง
ขโมยกันเองว่ะ อะไรวะเนี่ย
ทาราเล่ทาราล่า
เออตาลาเล่ไปเลย
ตองโอเคต้องขายทิ้งต้องขายทิ้ง
โอ้ยตาลาเล่ เฮ้ย
โอ้ยโคตรแพงอะตาเร่อะมาเลย
เอ้ยกระบองผมหาย ทำไมกระบองผมหายไปไหนวะพี่
ในบ้านในนี้มันมีอะไรวะกระบองเองอะพี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่ได้ขโมยไป
เออ กิบบี้มันมีแต่ตัวโง่ๆอะเพื่อนไม่มีตัวดีเลยอะ
เออมันไม่มีคนรวยเข้ามาเลยว่าแบบสุลต่านอะหรือว่าเราจะขโมยของเด็กผู้น่าสงสารคนนี้กูขโมยของเด็กผู้น่าสงสารคนนี้ดีกว่า
เออเกรียนเด็กก็ได้วะ
โอเคกูขโมยเบอร์เบอร์ปาตพิมพ์มาแล้วขโมยเด็กมาแล้วเว้ยเบอร์เบอร์ปาตพิมพ์อ่ะเอ้ยทุกคนช่วยกันดูนะเว้ยเดี๋ยวแม่งมีพวกเด็กน้อยมาขโมยอ่ะนี่ได้มาแล้วเบอร์เบอร์ปาตพิมพ์
ไม่เราไปขโมยของเด็ก ไอ้ช่วยด้วยขโมยของใครไม่รู้
เฮ้ยมันได้ตัวอะไร
จะนกปีกจะนกปีก
ไม่ต้องห่วง
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดี๋ยวเราจะเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยเดี๋ยว ไปเลย
ผมจะขโมยคาเก้นนี่ผมจะมา
เฮ้ยไอปูนี่แพงไอปูเนี่ยไอปูตัวเนี้ย
กูได้คาเก้นแล้วช่วยด้วย
มันคือคาเก้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออภารกิจเราคือการขโมยปูนะ ไปเอ้ยเอ้ยมันล็อกมันล็อกเลย
มันล็อกเหรอมันล็อกเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอเวลาหมด
อะไร นี่ไงมึงพวกมึงเข้าไปสามคนเนี่ยเอ้ยตองได้เว้ยตองได้ปูอ่ะ แต่ในตอง
มันจะเปิดตอนไหนอะพี่
โอ้มันต้องรอล็อกหมดว่ะต้องรอล็อกหมดว่ะเดี๋ยวกูเฝ้าตรงล็อกไว้เองเพื่อน
มันจะเปิดตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนอ้า
เฮ้ยอีกสิบวิอีกสิบวิอีกสิบวิเดี๋ยวกูเฝ้า
เอาปูกูมา
สิบเอ็ดวิ
ตรงนี้ไว้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเฝ้าตรงล็อกไว้เดี๋ยวกูเฝ้าตรงล็อกไว้
อ้าวเฮ้ยมันตีผิดมันตีผิดมันตีผิด
สามวิสามวิไอ้ตองเดียววิ่งออกไอ้ตองเดียววิ่งออก
สามสาม กำลังจะวิ่งจะวิ่งจะวิ่งโอ้ยโอ้ยโดนตีว่ะโดนตีว่ะ
ขโมยขโมยใครก็ได้ขโมยสักคนสักคน
ขโมยขโมยตองขโมยตองขโมย
ขโมยขโมยขโมยโอ้ยโดนตีโดนตีเฮ้ยเดี๋ยวมันล็อกเดี๋ยวมันล็อก
มาแล้วไอ้นะ
ขโมย
เราตีซ้ำเลยไอ้กิจเข้ามาขโมยเดี๋ยวว่าเพื่อน
ผมเข้ามาแล้วเนี่ย
จะตีกันเองไงเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ย
โอ้ย
ตีดิตีดิตีดิพี่
มาขโมยเออไอ้ตองไอ้การได้แล้ว
เฮ้ยกันไปกันไปกันไป
ไปแล้วไปแล้วคุ้มกันหน่อยคุ้มกัน
มันล็อกแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวการเรากินมาทำไปแล้ว
คุ้มกันหน่อย
ไม่เป็นไรไอ้การเอาไปแล้ว
มึงวิ่งอย่างช้าโอ้ยกูจะวิ่งถึงฐานตอนไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่มันยังอยู่ทันตัวเองมันยังอยู่ทันตัวเองพี่
ได้มาแล
มันไม่ตามมันไม่ตาม
้ว
เราออกเกมแล้ว
มันออกเกมเลยเหรอ
เออมันออกเกมไปแล้วอะบ้าหลายเลยอะ
โอ้
ไอ้
ปูนาขาเกเชฟแคลบบลาครับลาบ้า
ดอยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีค คนขโมยคาปูชินี่เขาเอ้ยไอ้ลูซิเฟอร์
ไม่อยากได้ของ
นี่มันของฉัน
อะไรเนี่ย no name
โนเนม
อุ้ยมีมีคนเข้ามา
โน โนเนม โน
no name no
นี่บ้านใครนี่
เนมเบสโนเนมเบส
name no name เฮ้ยนี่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 คาปูชิน่าเนี่ย
โนเนมโนเนมโนเนม
อุ้ยมันล็อกมันล็อก
แพงเนี่ย บาเลริน่าเนี่ยเอา
รู้ กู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 เอ้า
<laughs> เหมือนมันจะรู้ทัน
เอาคุณน้ำ
เอามันออกไปแล้วโอ้
เอาวนวนวน
โอ้ยมันออก
โหใครตีกูอ่ะ
เฮ้ย
น้องอามตีทำไมพี่จะได้แล้ว
เออ
โอ้
ผมตีผิด
เออมันมีนี่ด้วยว่ะ
ที่ช็อป
index อะมีแบบลองดูตรง index ดิมันจะมีพวกแบบระดับของพวกนี้ด้วยว่ะมีระดับ rainbow diamond ระดับทองระดับลูกกวาด <laughs> ระดับลูกกวาด
คาปูชินี่
ที่ช็อปมันจะมีซื้อของเนี่ยมันมีมือตบด้วย
อ๋อนี่ไงมันซื้อได้ว่ะโอ้โหย
โอ้
มันใส่
อุ้ย
ไม่มี
ยังไงอ่ะ
อืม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 
โอ้ยเสียดายดาราเล่ดาร่าไม่น่าขายก่อนเลย
อืม อืมอืมซื้อซื้อซื้ออ๋อมันมี rebirth ถ้า rebirth จะซื้อของได้มากกว่าเดิมนั้นก็จัดไปเลยครับน้องชายพี่แล้วพี่ซื้อมาแล้วทำไมมันไม่เด้งเข้าตัววะ
เหี้ย ไม่ได้ไงมันน่าจะบั๊กแดกอ่ะเพื่อน
โอ้เกมกากมันมีบ้านหลังนึงมีแบบอันนี้เยอะมากไอ้คาปูชิน่าบาเลริน่าเห็นบ้าบ้านฝั่งตรงข้ามอ่ะไอ้บ้านนั้นมันกากไปเพื่อนนี่นี่
นั่นแหละ
ไอ้เช่นหลอกเกม
บ้านหลังนี้บ้านนี้เห็นป่ะเนี่ยโดดอยู่เนี่ยโดดอยู่เนี่ย
มันออกเกมเหรอ
หลังนี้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 มาเร็วมาเร็ว โดดอยู่โดดอยู่
หลังไหน
โดดอยู่โดดอยู่เห็นคนกระโดดไหมเนี่ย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 โดดอยู่
ไอ้ไล่แล้วนี่ทุกคนมาเร็วทุกคนโอ้โหโอ้โหตัวมันเยอะมาก เล้งเลยโอ้โหตัว
มาแล้วพี่
legendary ทั้งนั้นน่ะ นี่มี mythic ตัวหนึ่งอ่ะตัวอะไรอ่ะไอ้ไอ้การขโมยแล้วขโมยขโมยขโมย
อุ้ยสิงโตสิงโต
โอ้มันมันไล่ตีคนอื่นอยู่ว่ะ
ว้ามันไม่พอบ้านมันไม่พอบ้านไปแล้วไปแล้วขโมยไปแล้ว
มัน มันไล่ตีคนอื่นอยู่มันไล่ตีคนอื่นอยู่โอ้โห
โจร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 
โจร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 
ไปแล้วไปแล้วแต่
โจรชั่วโล
บอกเลย
รวยแล้ว
โอ้ยสิงโตสิงโต
ตองขโมยสิงโตแตงโมมาว่ะโอ้ชัยโยโอ้ยว่ะ
สิงโตแตงโม
วู้ฮู้ได้มาแล้วครับ
โอ้มันล็อกบ้านเลยโอ้มันเหลือแค่นี้เองอ่ะทั้งบ้านมันอ่ะเหลือแค่สี่ตัว
โอ้ยน่าสงสาร
ใช่เอ้ยมันมันยังมีตัวแพงนะเว้ยมีบาเลริน่าอีกสองตัวแล้วก็ปูยักษ์อ่ะร้อยห้าสิบอ่ะ
พี่ช่วยผมด้วยพี่บ้านผมโดนรุม
นะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยทุกคนน้องอาร์มันโดนโจมตี
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปขโมยบ้านเองไม่ต้องห่วง
อุ้ยนี่ร้อยนี่ร้อยกว่าล้านเลยอ่ะเขาขายเลยได้ไหม
เฮ้ยมีอูฐยักษ์อูฐอูฐแลอูฐแลเอ้ยซื้อหน่อยซื้อหน่อยอูฐแล
ไหนวะ
อูฐอูฐตู้เย็นอูฐ
ตั้งไหนอ่ะ
เขาซื้อเองเขาซื้อเอง
ตู้เย็นโอเค เขาปกป้อง
เขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อ
ระวังนะมันจะมีคนมาแบบรอซื้อต่อได้อะ
โอ้ย
จริงเหรอ
เออตองก็ขอเบอร์เบอร์ปาตะพิมพ์หน่อยดิ
ไหนว่าอูด
เข้ามาดิ
ดูหน้าอูดหน่อยได้ไหม
เบอร์เบอร์ปาตะพิมพ์มาเลย
เอาไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มัน
โอ้โหน้อง
<laughs>
เฮ้ยพี่ต้นพี่ต้น
ไม่ไม่มีคนเนี่ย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 พี่ตีอยู่เห็นไหม
อ๋อโอเค
นี่เออน้องอาร์มแม่งโคตรจะน้องอาร์มไม่คิดว่ากูเป็นกบฏเลยแต่จริงกูไม่ใช่กบฏนะ
นี่นี่
กับอูฐอะ
เออพวกมึงพวกมึงบ้านไอ้ฟรีซีบีเบดอะมาดูดิ มีช้างตัวละห้าล้านอยู่อะ
โอ้
โอ้
โจร
โอ้
ย
<laughs> พวกโจ รมาเร็ว
โดนเลยจ้า
<laughs> ไอ้มด
น่าสนใจกูกด
เออ
W ค้างเลย
ไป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 
ช้างตัวนี้
อ่านไง
อ้าว
เอ้ย
ว่า
เฮ้ย
โอ้
เราทีนี้ต้องเล่นทีเผือนะเว้ยอย่างนี้คือไม่ได้แล้วต้องเล่นทีเผือนะอสูร
โถ่เอ้ย คนใหม่มาอีกแล้วเนี่ยอิชิโกะ
เฮ้ยอุดอุดอุดสามแสนอุดสามแสน
ของพี่ของพี่เอ้ย
ผมผมก่อนพี่ผมไม่มีอะไรแล้ว
นี่กูใช้เงินในการต่อสู้กูใช้เงินสู้ไอ้
ไอ้ยังชิบหายแล้วมันใช้เงินสู้ได้ด้วยโอ้ชิบหาย
เฮ้ยมัน
มันคือระบบทุนนิยม
มันมันปั๊มเงินโคตรดีอะที่รักไออูดอะ
ระบบทุนทุนนิยม
คนนิยมสามาน
คือแบบ
แบบปั๊มเงินดีมากอะ
ไอตัวตรงกลางไอตัวตรงกลางอังกฤษสมมติมันห้าแสนใช่ไหมไอ้น้องอาร์มสามารถซื้อห้าแสนได้แต่ถ้าน้องอาร์มเงินหมดมันก็นั่นแหละเพื่อนรับสภาพ
ใช่ใช่ผมโดนมาแล้วเฮ้ยมันซื้อมันซื้อลูกกิ้งอ่ะมันซื้อลูกกิ้งตามไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันมันมันซื้อสู้เขาอะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเขาจะ
ไปแปด
กูหมด
ไปตบ
วิพี่กิต
หลายแสนมากเลย
เขาตบหน้ามันเองเทียนี่เทียก็
พี่กิตแปดวิพี่
มันเข้าบ้าน
ตบหน้ามันละ
อืมไม่น้องอาร์มเข้าไป
กูแล้วไอ้
กูตบ
ขโมยตัว mythic นะบอมบาดิโลอ่ะ
นี่
มันเข้าบ้านกูแล้ว
ขโมยไปขโมย
มันกำลังไปหามึงมันจะไป
เว้ย
ขโมยเลยขโมยเลย
หาพวกมึง มันมันล็อกพวกมึงเอาไว้แล้ว
โอ้ยพี่ผมได้โบบาริโดแล้ว
มันล็อกพวกมึงเอาไว้แล้ว
โอ้ยอิจิโกะ
โอ้ย เอ้ยมาดิโอ้ย
นี่ โอ้ยออกเลยกากเอ้ยโอ้โอ้
เออใครเขาออกกันวะนี่ตั้งแต่พวกตั้งแต่
ไอ้กิฟฟี่ไอ้กิฟฟี่มันเล่นหวดมากเลยนะ
ไอ้กิฟฟี่มันยังไม่ออกเหรอวะ
มันยังไม่ออก
เฮ้ยตัวอะไรเนี่
โอ้
มึง
ยโอ้โห
โห
มึงเป็นเนี่ย
เฮ้ยไอ้ม้าไอ้ม้านี่โคตรแพงมึงดูดิสองล้านห้ากูไม่มีเงินว่ะ เฮ้ย
เขามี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 
ซื้อดิซื้อดิโคตรโคตรเลยอ่ะ
เขามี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 โคตรเยอะ
โอ้โหม้าปีศาจม้า mythic ม้าปีศาจ
<laughs>
ม้าปีศาจของเฟอร์ซี่ตอง
เข้ามาน้องมา ที่รักแล้วเขาไปยืนปั๊มเงินตรงนี้ได้โคตรเยอะ
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับเฟอร์ซี่
อ้าว
อืมอืมอืม อะไรอะเดี๋ยวเป็น
ว่าแต่ผมไม่ออกจากบ้านตัวเองเลยอ่ะเราไม่ใช่แก๊งโจรกันแล้วเหรอ
ดักเรียน นั่นสินะพอแบบเออเริ่มมีทรัพย์สินแล้วก็เริ่มจะแบบห่วงบ้านอ่ะเออ
<laughs>
<laughs> ระแวงกันเองนะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยทำไมมันจอภาพมันอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมตัวกูมันเป็นผึ้งอ่ะ เอ้ยมันใช้อะไรกับกูวะเมื่อกี้
อ๋อกลัวปืนแล้วยิงมันไหนน่าจะโดนมึงวะ เอ้ย มีคนขโมยชิมแปนซีนี่กูใครวะ
เฮ้ย
ลูซิเฟอร์
<laughs> โจรขโมยของโจร
เดี๋ยวเอ้ยมันแจ้งเตือนดังจังวะ
ขโมยกันเอง
<laughs> มันมีแจ้งเตือนด้วยพี่จะบอกให้น้องอามเกมเนี่ย
อะไรวะเนี่ยวัดวัด
โอ้มันแจ้งเตือนเหรอ
พี่มีวิ่งเร็วด้วยพี่จะบอกให้ถ้าเอง
ใช่
เอ้ย
rebirth เองจะมีวิ่งเร็วนะเว้ยพี่บอกเลย
อะไรนะถ้า rebirth มันจะวิ่งเร็วเหรอ
มันจะมี item ไปซื้อมากขึ้นอ่ะตรง shop อ่ะถ้า rebirth อ่ะนี่กู rebirth ครั้งที่สามเลยแล้วกันเอ้าใครใครขโมยกบกูเอากูขายไปเองวะเฮ้ยกูได้ gold slab ว่ะ แล้วก็อะไรเนี่ย red table
คุณต้องตามข้อกำหนดต้องมีทริปปี้กับตรงตรงอ่ะอ้าว
มีปูยักษ์ตรงนี้ใครจะซื้อปูยักษ์บ้างวะเออแสนห้าหรือเปล่าวะใช่หรือเปล่า
ผมซื้อเองผมซื้อเอง
เขาต้องซื้อตรงตรงก่อนว่ะ
อันนี้ต้องก่อร่างสร้างตัวใหม่นะ
เขาถึงจะรีเบิร์ดได้อ่ะ
ขออนุญาตก่อร่างสร้างตัวใหม่นะครับทุกคน
เฮ้ยทำไมมันล็อกฐานไม่ได้วะ
เอ้ยกูมีชั้นสองด้วยวะ
โอ้ย
อ๋อถ้ามันเต็มแล้วมันจะต่อชั้นสองให้เปล่า
ใช่มีชั้นสองด้วยที่แล้วทำไมไม่ให้เพื่อนเข้าได้วะ
ว้าว เพราะว่าเดี๋ยวเองมาขโมยกันอะ
เอาทำไมทำงี้วะทำไม
ที่รักก็ไม่ใช่ให้เพื่อนเข้า
ทำไม ซื้อของแล้ววะเนี่ย
ไอตองโคตรพูดทำร้ายจิตใจอ่ะ
ทำไมบ้านเท่จังวะ
ไม่มันเพิ่งรีไง rebirth มันจะ reset ใหม่หมดเลยโอเคทุกคนเป็นไงบ้างครับกับ Steal a Brainrot นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวแวะมาดูบ้านเขาก่อน
โอ้ย
ได้เลย